สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปก็จะไปจีบสาวเช่นเคยนะครับทุกคนก็จะเป็นน้องดีมคนดีคนเดิมของเรานั่นเองซึ่งนะครับตอนนี้น้องดีมก็รอพี่ท็อปอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับทุกคนและก็ตอนนี้นะครับน้องดีมก็งอนพี่ท็อปอยู่ด้วยเนาะเพราะว่าน้องดีมโดนรีแต้มนั่นเองและก็โดนแบนด้วยนะครับทุกคนและคือพี่ท็อปก็เพิ่งโดนปลดแบนไปเนาะโอ้โหแม่ดันไปจนแต้ม แปดพัน แล้วพี่ท็อปก็โดนรีแต้มด้วยนะจะบอกให้งงเลยนะครับทุกคนโดนแบนแบบงงๆและก็ตอนนี้ก็โดนน้องดีมงอนโอ้โหเศร้าเลยนะครับทุกคนและก็ตอนนี้น้องดีมก็ดันแต้มไปโอ้โหจะ ห้าพัน แล้วนะไม่รู้ว่าไปดันแต้มกับไอ้หนุ่มหกบูย่าหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหาเรื่องน้องดีมหน่อยแล้วนะครับผมบอกเลยผมไม่ยอมนะแบบว่าไปดันแต้มกับไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าเนี่ยและคือผมยังอยู่เนี่ยพันแต้มอยู่เลยเนี่ยโอ้โหจะบ้าตายและคือน้องดีมเขาไปแต้มสี่ห้าพันแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าไปดันแต้มกับไอ้หนุ่มหกบูย่าหรือเปล่าเนี่ยเราต้องไปหาเรื่องหน่อยแล้วนะครับทุกคนบอกเลยไอ้ท็อปไม่ยอมผมจะไม่ยอมแพ้ไอ้หนุ่มหกบูย่านะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราชวนน้องดีมมาคุยในตี้ดีกว่าเนาะจัดไปครับผม มาเป้าวะ มาไหม ยาลู่มาด้วยเว้ยเฮ้ยดูดิทุกคนเข้าไปแบบสี่ดาวแล้วว่าแต้มสี่ดาวแล้วว่าเปิดไมค์คุยดิเฮ้ยฮัลโหลเธอ
อะไร
เฮ้ยเธอไปเล่นกับใครมาเนี่ยทำไมแต้มขึ้นไวจังเนี่ย
กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เธอ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะพูดงี้เลยเหรอ
อืม
เฮ้ยโอ้โหใจร้ายอ่ะเนี่ยแล้วคือแบบเธอไปเล่นกับใครมาเนี่ยแต้มตั้ง สี่พันหกร้อย เนี่ยไอ้หนุ่มหกบูย่าปะเนี่ย
แล้วใครมันใจร้ายกว่า
ใจร้ายยังไง
ก็เธอพูดว่าเราโปรแล้วอยู่ดีๆแล้วก็โดนแบนน่ะ
เนี่ยเราก็โดนแบนเหมือนกันเนี่ยเราก็โดนรีแต้มเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมอยู่แรงอะไรเนี่ยอยู่แรงบอลเนี่ย
เราก็โดนน่ะเสียดายแต้มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเธอไปเล่นเนี่ยเธอจะเล่นกับเราปะล่ะ
เดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ
เอ้ามันโดนไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเธอเล่นกับเรามันไม่โดนอยู่แล้วเราแบบระดับเทพอะเข้าใจปะ
เทพอะไรนะทำไมแรงเหลือแค่นั้นนะ
เอ้าเทพโดนแบนไงเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยเธอจะเล่นกับเราหรือเปล่า
จะโดนอีกไหมล่ะ
เฮ้ยไม่โดนหรอกคือแบบเดี๋ยวแบบถ้าโดนอีกเดี๋ยวเราพาเธอแบบดันแรงแกนเลยซีซั่นหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเอารองเท้าฟาดหน้าเลยเห็นไหมรองเท้าไหม
อุ้ยเฮ้ยทำไมเธอแบบเธอไม่น่ารักแล้ววะ
ก็ดูเธอทำดิเธอมาบอกว่าเราโปรอ่ะแล้วเราโดนรายงานน่ะ
แล้วเธอโปรจริงปะเนี่ยสรุปเนี่ย
ไม่ได้โปร
ใช่หรอเนี่ยเราเราควรโกรธเธอเปล่าเธอเล่นโปรเนี่ยเราก็โดนรีแต้มนะโดนแบนด้วยสามสี่วันเลย
เราสิต้องโกรธเธออย่ามา
เนี่ยเอาเอาเอาจริงๆเธอคิดถึงเราบ้างปะเนี่ยที่หายไปเนี่ย
ไม่
โอ้เศร้าอ่ะกดกดแล้วกดแล้วไม่ไม่สนใจแล้ว พูดแบบเย็นชามากเลยท้อว่ะเศร้าว่ะทุกคนน้องดีมบอกไม่คิดถึงผมว่ะโอ้ ท้อเลยทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผม
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในแรงกับน้องดีมแล้วนะล่อนไปศูนย์การเรียนรู้เลยละกัน จัดไปทุกคนตอนนี้น้องดีมก็งอนผมอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะหายงอนหรือเปล่าเนาะคลิปนี้ก็ตามง้อนิดนึงนะครับทุกคนจัดไปจัดไปง้อสาวง้อสาว คลิปนี้ง้อสาวนะครับผม ผมต้องพาน้องดีมแบบว่า เอิ่มไปแรงแกนให้ได้นะครับทุกคน ไป let's go let's go แล้วคือมีตี้ตามมาด้วยนะครับผมวงฟ้าด้วยตรงนี้ยาสลูเฮ้ยเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อน เฮ้ยฮัลโหลเธอมันมีคนมาเนี่ย
เห็นแล้ว
เฮ้ยทำไมเธอแบบพูดไม่ดีกับเราเลยอะ
ไม่ดีตรงไหนก็บอกว่าเห็นแล้ว
ทุกตรงเลยเฮ้ยเธอแบบเธอพูดแบบเสียงโยนโยนอ่ะเธอ
เราต้องทำยังไงอะ
เอานี่เธอเธอเธองอนเหรอเนี่ยเธองอนปะเนี่ย
ไม่ได้งอน
ใช่เหรอแบบอันนี้แบบเหมือนเหมือนเหมือนคนงอนเลยนะเนี่ย
อืมแค่เซ็งเซ็ง
เอ้ยแต่ว่าเนี่ยเธอไปเล่นกับไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่ามาใช่ปะเนี่ยใช่ไหม
ก็คงใช่มั้ง
โอ้โหเฮ้ยไอ้หนุ่มหกบูย่าซะด้วย เฮ้ยเธอมันพาเธอขึ้นแบบแต้มห้าพันเลยเหรอเนี่ย
ก็ดีกว่าพาไปรีแต้มนะ
โอ้โห เฮ้ยเธอโอ้โหพูดเรารู้สึกผิดเลยเนี่ยแล้วเธอแบบยังคิดกับเราเหมือนเดิมปะเนี่ย
มีอะไรให้คิดอ่ะ
เฮ้ยเธอไม่คิดกับเราเหมือนเดิมแล้วหรอ
แล้วมีอะไรให้คิด
ไม่รู้ดิแต่นั่นแหละเธอแบบ เธอแบบไม่มีใจให้เราแล้วหรอ
มีใจคืออะไรอ่ะ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเธอทำตัวแปลกๆแล้วว่า
ไม่แปลกหรอกมีตัวยิงก่อน
เรายิงแล้วเธอเนี่ยเราลากหัวไอ้ตัวนี้คมๆเลยเนี่ยไอเนี่ย ตึงๆเลยเนี่ยตี้ตึงตี้ตึงเลยเนี่ยเยสเอาว่ะเธอตึงว่ะเฮ้ยเธอไปได้ฝีมือมาจากใครเนี่ย
อืมมีคนสอนดีมั้งไม่รู้
เธอทำเราว้าวุ่นเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ มาวุ่นเป็นด้วยเหรอ
ใช่เนี่ย เฮ้ยว้าวุ่นเป็นดีแต่เนี่ยคือเนี่ยเรามาลงแรงเนี่ยสองสี่เนี่ยเธอแบบ เธอจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าเราเราแบกเธอได้นะไอ้ไอ้หนุ่มหกบูย่ามันไม่ไหวหรอกสองสี่อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ไอ้หนุ่มหกบูย่ามันไม่ไหวอยู่แล้ว
แต่คนนั้นเขาแบกเราได้นะ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงหรอกมั้งไม่จริงหรอกมั้ง เธอก็อย่าแบบอย่าพาเราว้าวุ่นดีเธอแบบไปเล่นกับคนอื่นก็บอกเธออย่ามาหลอกว่าเธอไปเล่นกับมันได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เปล่ามันก็ไม่ทำไมหรอกแต่ว่านั่นแหละก็เธอก็มาบอกเราว่าเธอไปเล่นกับมันเนี่ยเราว้าวุ่นเลยเนี่ย
ก็ก็อาจจะไงก็อาจจะไม่เล่นกับเขามาก็ได้ทำไม
โอ้โห เธอถ้าถ้าไม่ได้เล่นกับมันก็บอกว่าไม่ก็ได้แต่อย่าทำเราว่าวุ่นดิ ได้ไหม
มาวุ่นเป็นด้วยเหรอ
ว้าวุ่นเป็นดีเนี่ยแต่เธอไม่ยอมดีกับเราจริงหรอ
ไม่รู้อะแล้วซีซั่นหน้าจะพาขึ้นแกนเปล่า
เฮ้ยเธอเธอเธอ อะไรนะ
ซีซั่นหน้าจะพาขึ้นแกนจริงหรือเปล่า
เฮ้ยก็พาขึ้นแกนได้แต่ว่านั่นแหละเธอก็ต้องดีกับเราก่อนนะเข้าใจเปล่า
ดียังไงอะก็ดีอยู่นี่นะ
ถ้าเธอเฮ้ยเธอยังไม่ดีเลยเนี่ยถ้าเธอเงแบบงอนเราแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีเข้าใจปะ
ไม่ได้งอนก็บอกเราแค่เซ็ง
เอ้ยแต่เธอก็มาเซ็งใส่เราไงเธอก็แบบเซ็งใส่เราอ่ะมันก็ไม่ดีไงเธอต้องแบบห้ามเซ็งกับเราเว้ยเดี๋ยวเราพาเธอแบบพาแรงแกนเลยโอเคเปล่า
แล้วก็โดนรีอีกอะนะ
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนดีเธอก็อย่าพูดอย่างนั้นสิ เนี่ย
อันตรายนะ
ไม่ได้อันตรายเราไม่ได้เล่นโปรแต่ว่ามันแบบมันมันไอ้นี่อะเธอ เฮ้ยเธอมันมีคนเธอเธอมีคนมีคน
แล้ว
เฮ้ยเธอไหวปะเนี่ย เย
ไหว็
ดอย่างตึง เฮ้ยเธอตึงจังวะ เธอไปได้ฝีมือมาจากใครเนี่ยบอกบอกได้ไหม
เล่นโปรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ตึงแต่ก็ไม่ได้เล่นโปรอ่ะทำไมต้องมาแบนด้วย
ไม่รู้อ่ะเธอก็ไปด่า จี เอ็ม ดิเราจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วเธอเป็นลูกมันไม่ใช่เหรอ
ใช่เราเป็นลูกมันนี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงเรายังโดนแบนเลยอ่ะ
ใจร้ายว่ะ
ใช่ใจร้ายอ่ะเราแบบจะไปด่าพ่อแล้วเนี่ยรู้เปล่า
ตบสักทีเถอะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนถาวรเลยนะนั่นน่ะ
Nope.
เฮ้ยเธอแต่นั่นแหละเธอจะไม่ยอมแบบคืนดีกับเราจริงหรอ
อยู่จิ <sighs>
เธอจะไม่ดีกับเราจริงปะเนี่ย
จะมายืนทำไมเล่าก็ยิงคนสิ
ก็ ก็ไม่ยืนด้วยไงก็นี่ไงก็แบบง้ออยู่ไงง้อง้ออยู่ง้ออยู่ง้ออยู่
อืม
ไม่ไม่แบบไม่ดีหรอเนี่ยเราเราง้อเธอเลยนะเนี่ย
นี่ง้อแล้วเหรอ
ใช่ง้อเลยเนี่ยแบบยืนยืนยืนด้วยกันเนี่ย
Nope.
เนี่ยปักธงแท้นะเธอเราปักธงแท้นะไม่ใช่เจ็ดวันนะเธอเราของแท้นะ เราของแท้แบบของแท้ทุกอย่างอ่ะนี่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 แรงบอลแต่ว่ามีแบบมีป้ายแรงโอ้โหแรงมาสเตอร์อะครับคิดเอา โดนแบนไงโดนรีแต้มไง ว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
ตลกไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ตลกแต่ว่านั่นเอาจริงเนี่ยเมื่อไหร่เธอจะคืนดีกับเราเนี่ย
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเธออย่างงอนแบบอย่างงอนได้ไหมอ่ะ มันแบบ
ก็ง้อไปอีกสักเดือนนึงดิ
เฮ้ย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 เธอเธอเธอเปลี่ยนเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอเฮ้ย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 เกินละเกินเกินเบอร์ละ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 
ทำไมอะ
เฮ้ยชื่อท็อฟฟี่อยู่ไหนนี่ชื่อท็อฟฟี่อยู่ไหนนี่ เฮ้ย เฮ้ยเธอ
ไอตัวนั้นมันโดนแบนไปแล้วไง
เธอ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 แบบเธอชักจะเธอชักจะเล่นใหญ่เกินไปละ ไม่ใช่แล้วอันนี้แบบมันต้องเป็นผู้บ่าวที่ไหนแน่นอนเนี่ย
อะไรก็หกบูย่าไงเห็นชอบแซะดีจังเลยก็เล่นกับคนนั้นแหละ
โอ้โห ใจร้ายว่ะทำร้ายจิตใจว่ะ โหใจร้ายโอ้โหใจร้ายมาก ทำร้ายจิตใจว่ะ โหมีกับกับระเบิดปะวะเนี่ย
น้ำพูด
เฮ้ยโอ้มันไม่มีกับระเบิดอ่ะโอ้เศร้าว่ะ
ไอ้รอบนี้ไม่ชัวร์
เฮ้ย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 ล้านล้านล้านนะเธอเธอล้านนะเธอล้านอีกแล้วนะล้านอีกแล้วนะ
ร้านอะไรเอายิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอนี่โอ้โหออกแนวร้านเราแล้วนะเนี่ย
ยิงก็ไม่โดนมันบอกว่า
นั่นไงร้านร้านร้านเต็มที่ทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ย
เรายิงหัวเธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ววงแดงเถือกเลย โอ้โหบอกเลยว่าแดงเถือกครับ โอ้โห
เอ้า
บอกเลยตรงนี้มันโอ้โหมันโอ้โหมหากาพย์มหากาพย์จุดแดงครับผม เธอไม่มีสิทธิ์เธอไม่มีสิทธิ์นะบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาดอีกแล้วนะลาดอีกแล้วนั่นน่ะ
หยุดหยุดหยุด
เราเห็นก่อนเธอเฮ้ยไม่ไม่เราเห็นก่อนเธอนะเฮ้ยตัวนั้นน่ะ
ของเรา ไม่เราจอง น่ะ
อะไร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 ครับอะไรครับ
ถ้าโดนแบนอีกนะ
เฮ้ยเฮ้ยร้านนั้นนั่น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 
อะไรอ่ะ
เธอร้านเราดูดิเธอร้านเราทุกคนเห็นเนี่ยเนี่ยคนดูเห็นหมดเนี่ยเธอ
ไปตัดแว่นไป
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยคนดูเห็นหมดเนี่ยเธอว่าเธอแบบเธอยิงร้านเราอะ
ไม่ได้รัด
เห็นไหมเธอเราแบบอย่างอุ้ยนี่ไงนี่ไงเธอร้านเราเห็นแล้วแต่เธอร้านเราเนี่ย เห็นไหม
เธอเห็นเธอไม่ได้ยิงอ่ะ
เรายิงไปแล้วเรายิงไปเม็ดนึงแล้วเมื่อกี้
เธออย่ามาโกง
เฮ้ยเราไม่ได้โกงเดี๋ยวนี้เธอร้านเราเนี่ยคนดูเห็นทุกคนเห็น
ใครเห็นจะด่าให้เลย
เฮ้ย เธอเธอแบบเธอร้านเราเนี่ยเธอตั้งใจเนี่ยเธองอนเราแล้วเธอแบบจะมาลงกับเราแบบในการลาดคิวมันไม่ได้มันผิดนะเธอ
แล้วเล่นแยกเลยไหมล่ะไม่ต้องเล่นด้วย
เฮ้ยไม่เอ้ยไม่เอาดีไม่เอาดีไหนเธอบอกจะอยู่กับเราไงไหนเธอบอกแบบจะเดินเดินแบบเดินข้างกายเราไง
กันไหม
ไหนอะที่บอกแบบนั้นน่ะไหนไหนอยู่ไหนแล้วคนที่บอกแบบนั้นน่ะ
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
โอ้นี่เธอเห็นแต้มสำคัญกว่าความรู้สึกเราใช่ไหมเนี่ย
น้ำพูดเลย
เฮ้ยน่ะร้านอีกแล้วทุกคนน่ะดูดิเขาร้านอีกแล้วน่ะ
อยู่คนละที่เลยอย่ามามั่ว
แต่เราเห็นแล้วไงเรามี sniper อะเธอเราเล่น sniper เราเห็นน่ะเราเห็นแบบตั้งแต่ระยะสองร้อยเมตรอะ
เธอเล่นโปรเหรอ
ใช่เราโปรเองแหละเธอที่เธอโดนแบนอะ
นั่นไง ไม่ต้องมาเล่นด้วยกันเลย
โอ้โหเธอเราแบบยิงยับยิงยับ นั่นแน
อืม่
บอกเลยเราของแท้เธอยิงไม่ทันเราหรอก เฮ้ยล้านนั่นนั่นล้านนั่นนั่นล้านนั่นนั่น
อะไรเราซ้ำตัวดาว
ใช่เปล่า
โอ้
เฮ้ยเธอมันเหลือสี่ตัวแล้วอ่ะ เธอเธอเรามายืนแอคดิเรามายืนแอคหน่อยดิโอ้มันไวไปอ่ะเธอเราแม่งยิงกันโหดเกินอ่ะเธอได้กี่คิวเนี่ย
ในแปดคิว
โอ้โหเธอล้าเราไปแปดตัวเลยเหรอเนี่ย
เธอก็เวอร์อีกแล้ว
โอ้เศร้าว่ะโอ้แต่ โอ้ยเราเห็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้ว่ะซ่อนซ่อนซ่อนไปดิซ่อนไปดิโอ้
ไม่ซ่อมด้วย
โอ้ตายแล้วชีวิต โอ้เธอเจ็บจี๊ดว่ะ เจ็บจี๊ดว่ะ
เราเจ็บกว่า
โอ้เจ็บจี๊ดว่ะเธอ โหเธอเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงทำไมเนี่ย
ทำไม
เฮ้ยเธอเราโอ้โหเราอุตส่าห์นี่ เธออุตส่าห์เปลี่ยนเป็นชื่อเราเลยไม่ใช่หรอแล้วเธอแบบมาเปลี่ยนคืนอย่างเงี้ยได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเราไปลบทิ้งก็ได้
โอ้ตายแล้ว เศร้าอ่ะเธอเราเศร้าว่ะ เฮ้ยเธอวงมันมาเราไปนั่งรถสวีทกันดีกว่าไป เฮ้ยเธอเธอเธอวันนี้รถจี๊ปวันนี้รถจี๊ปไว้เธอ
รถอะไร
เปลี่ยนเปลี่ยน
แล้วก็ตายโหงคู่
อะไรนะอะไรนะ
แล้วก็ตายโหงคู่หรอก
เฮ้ยโอ้โหพูดคำหยาบอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะ เฮ้ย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  หัวโยก
เธอโป
บังอาจ อะไรนะ
เธอโป
ไม่ได้โป๊อะไรอ่ะเธอร้องอ่ะอะไรอ่ะเธอยิ้มไม่ทันเราแล้วเธอร้องให้เธอเห็นว่าด้านหน้าเราขับแบบขับปล่อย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 มันดิปล่อยมันดิ
อืม
เราต้องแบบดึงหน่อยดึงแบบให้เด็กมันให้เด็กมันเล่นบ้างไอ้พวกนี้มันแบบเพิ่งหัดเล่นไงเราแบบยังอยู่แรงอ่าเขาเรียกว่าแรงอะไรนะเธอแรงบอลใช่ไหมมันก็มาเจอแบบเด็กหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม สงสารว่ะ
เฮ้ยเราเราซุ่มมองเอ้ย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 มันเห็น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  เธอปล่อยมันปล่อยมันเธอเธอปล่อยมัน
ก็ปล่อยอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดูมันเธอเธอเออตายวอตายวอมัน เดี๋ยวเราเล็งหัวมันไว้รอเฮ้ยเธอมันชาร์จมันชาร์จเธอมันชาร์จมันชาร์จ นี่เราเล็งหัวมันไว้เลยเนี่ยมันยืนหลังไอ้วอเนี่ยเธอเออมันไปแล้วเธอมันไปแล้ว วิ่ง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 เอ้ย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 เธอมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันเล็ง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 อุ้ย
นี่ไงไอ้หมอ
เราเล็งหัวมันอยู่เว้ยเราเล็งหัวมันเอ้ยเนี่ยสรุปสรุปอ่ะเธอจะดีกับเราไหม สรุปก่อนสรุปก่อนเดี๋ยวเรายิงยิงยิงให้แบบจบจบเลยตัวเนี้ยถามคำเดียวเลยจะดีไหม
ดีอะไรก่อน
จะดีจะจะยกโทษให้เราหรือเปล่าแล้วคืนดีกับเราหรือเปล่า
ก็ไม่ได้โกรธทำไมต้องยกโทษ
ใช่เหรอแต่เธอมันหงุดหงิดใส่เราว่ะ
ไม่ได้หงุดหงิดก็บอกแล้วว่าแค่เซ็ง
โอ้ดีกันก่อนโอเคเปล่าโอเคไหมหายหายหายเซ็งก่อนหายเซ็งก่อน
หายแล้วได้อะไร
ได้ได้แรงแกนซีซั่นหน้า
ขอ
เดี๋ยวไปหาที่บ้านด้วย
น่ะ
โอเคเปล่าดีไหมดีไหมอ่ะถามเขาเดียวดีไหม
ก็มาดิ
โอเคเอ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรก็มาอะไรก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอะไรก่อนก็มาอะไรก่อน อะไรก็มา
ก็มาดิ
อะไรก็มาอะไรก็มา
ก็มาบ้านดิ
อุ้ย เอาแล้วไงทุกคน เอาแล้วไง ก็มาบ้านดิ ก็มาบ้านดิ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ บอกเลย อี พี นี้จบสวยอยู่นะ เลิศเลิศบอกเลยว่าเลิศ เอ้ยรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับทุกคน อี พี นี้คุ้มค่านะครับผม เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปก่อนดีกว่าเนาะ โอเค ก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ปิดด้วยสกอร์เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า kill นะครับทุกคน
Nope.
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กี่ kill วะเนี่ย สามสิบ kill เอ้ย เออ ยี่สิบห้า kill เนาะ เฮ้ย เกินเบอร์มากนะครับผม อี พี นี้ปิดไปด้วยสกอร์ สามสิบ kill สวยๆนะครับทุกคน โอเค ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปบ้านใครก่อนก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปหน้าเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับผม อยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคน และก็สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆครับ บ๊ายบาย ปิ้ว รักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆครับ บ๊ายบาย ปิ้ว